ดานี่ คาร์บาฆาล ฉุดเตือนยามาลอย่าพูดแรงเกินเกม ดานี่ คาร์บาฆาล ฉุดยามาลหลังดาวรุ่งบาร์ซ่าพูดแซะเรอัลมาดริดก่อนเกมเอลกลาซิโก งานนี้กัปตันทีมชาติสเปนถึงกับต้องออกโรงเตือนเองเลยนะครับ ก่อนเกมเอลกลาซิโกที่ผ่านมา ลามินยามาลดาวรุ่งวัย 17 ปีของบาร์เซโลนาให้สัมภาษณ์ผ่านสตรีมว่า พวกเขาเรอัลมาดริดขี้โกงแล้วก็ชอบบ่นตลอดเวลา ประโยคสั้นๆนี้จุดไฟดราม่าทันทีในวงการฟุตบอลสเปน ฝั่งมาดริดมองว่านี่คือคำพูดไม่ให้เกียรติคู่แข่งโดยตรง โดยเฉพาะดานี่ คาร์บาฆาล กัปตันทีมชาติสเปนที่เล่นกับเรอัลมาดริด เจ้าตัวถึงขั้นออกมาพูดว่าจะเข้าไปพูดคุยกับยามาลโดยตรง เพื่อเตือนเรื่องมารยาทและให้เกียรติกันในเกมฟุตบอล คาร์บาฆาลบอกว่าในฐานะเพื่อนร่วมทีมชาติเราควรให้ความเคารพกัน และเขาย้ำว่าสิ่งสำคัญกว่าคำพูดหรือการกระทำในสนาม เพราะสุดท้ายแล้วเกมฟุตบอลมันก็ตัดสินกันด้วยฝีเท้าไม่ใช่คำพูด และผลก็ออกมาชัดเจนครับ เรอัลมาดริดเฉือนชนะบาร์เซโลนา 2-1 หลังเกมยามาลก็ถูกแฟนบอลโห่หนัก และบาร์เซโลนาเองต้องรีบเบรกไม่ให้พวกเขาออกรายการหรือสัมภาษณ์เพิ่มเพื่อหลีกเลี่ยงดราม่าที่อาจจะลุกลามไปมากกว่านี้